바람이 불어 오늘은 왠지 좋은 일만 생길 것 같아 내 가슴은 두근두근 설레는 걸. 어, 어, 어.
Fly shoe, skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my
พูด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะทำจะมาทำคลิปแกล้งน้องสตังค์กันค่ะ
ไหนนกสตังชื่ออะไรคะ
สกายค่ะ
มันเป็นนกชื่อนกแก้ว
ถึงแก้วฟอร์ฟัส
พันธุ์อะไร อ๋อ forpus นี่น้องสกายอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ น้องสกายค่ะอ่ะน้องสกาย น้องสกาย
เปิดหน้าตัวเองให้ดูสิเปิดหน้าตัวเองให้ดู
เรามาแกล้งเล่นเล่นชิงช้ากันอืมไงน้องอยู่นี่นะคะ น้องอยู่ น้องอยู่ไหนเนี่ย ตุงตัง
อยู่ข้างบนค่ะ
น้องอยู่ข้างบนเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างบนหัวสตังค์ค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยน้อง น้องงง น้องงง นี่ค่ะ นี่น้องค่ะ อุ้ย น้องชอบทีน้องชอบโทรศัพท์มากเลยค่ะ
น้องชอบมากเลย
น้องตังคิดว่าน้องเป็นยังไงคะ
น้องชอบมากเพื่อนเลยนะคะ
ชอบมากเลย
ถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงแบบสตังค์ทุกคนต้องซื้อของเล่นให้นกด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้นกมัน อยากให้นกมันช่างกับเราอะค่ะต้องเราต้องเอาของเล่นออกก่อนนะคะ
อ่าแล้วให้อาหารมันยังไงคะไหนอาหารนกไหนโชว์อาหารนกให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
นี่อาหารนก
นี่อาหาร นี่อาหารค่ะ อันนี้ก็อาหารฝึกนะคะ
อาหารฝึกชื่ออะไรคะมวยอะไร
หวย
มัว
หัว
น้องชอบไหมคะ น้องสกายชอบไหมคะ
ชอบเลยค่ะ
โอเค
แต่เม็ดสีขาวๆพวกนี้เม็ดสีขาวๆที่สกายชอบกินน่ะสกายก็ชอบมากมากเลยนะคะ นกชอบกระจกนี่ค่ะไปมาเกิดตรงนี้แล้วค่ะนี่เกิดได้ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่ไงค่ะ น้องสกายนี่เองน่ารักไหมคะเกิดน่ารักก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดใครลืมกดก็กดช่วยกดด้วยนะคะ
ดูมันเล่นดูมันเล่น
นี่ค่ะนกสตางค์ค่ะนี่ค่ะนกสตางค์
ตังดูดิน่ารักไหมดูมันเล่น
น่ารักไหมคะ
อ่ะ
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo Shoe, skip to my loo, my darling.
นกชอบหรือเปล่าว้า
แล้ว
เจ้าบดีไซโก้เก่งมากเก่งจากวันนี้
นี่ไง อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe และไลค์คลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.